อ่า
เอ๊สวัสดีค่ะทุกคน
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่วัดอรุณนะครับ หรือวัดแจ้งอ่ะข้างหลังส่วนข้างหลังแล้วเนี่ย ก็เป็นรูปปั้นยักษ์วัดแจ้ง
ใช่แล้ว ยักษ์วัดแจ้ง
กับยักษ์อะไร
ยักษ์ยักษ์วัดแจ้งค่ะ
กับยักษ์วัด
วัดโพ
อ่านะครับ ก็มันเป็น เรื่องยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพเนี่ย ก็เป็นวรรณกรรมที่เขาเล่าสืบต่อกันมา
ปากต่อปากนะเป็นประมาณนั้น
ใช่ เป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อกันมา มันอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้าง หรืออาจจะไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเรื่องหลักๆครับ มันก็มีอยู่อย่างนี้นะ เดี๋ยวมามาฟังกันเลย
นะคะเราจะพูดถึงตำนานยักษ์วัดโพและตำนานยักษ์วัดแจ้งนะมีเล่ากันมามากมายนะคะแต่ตำนานที่เรายกขึ้นมาคือตำนานที่ยักษ์วัดแจ้งนะไม่มีตังนะคะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามายืมตังยักษ์วัดโพนะคะซึ่งรวยนั่นเองนะตามตำนานบอกอย่างนั้นนะคะพอมายืมแล้วถึงวันชำระยักษ์วัดแจ้งไม่มีตังชำระเงินตามกำหนดเอาไว้ ยักษ์วัดโพไม่พอใจนะคะก็เลยข้ามบอกว่าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาสู้กันพอสู้กันไปสู้กันมานะคะทำให้พื้นที่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยราบนะคะกลายเป็นพื้นที่เตียนและก็กลายเป็นชื่อเรียกว่าท่าเตียนมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะบางตำนานเนี่ยมีคำสาปว่าพระอินทร์เนี่ยลงมาสาปนะให้ทั้งสองยักษ์เนี่ยกลายเป็นหินแล้วกลับไปเฝ้าวัดที่ตัวเองอยู่นะคะส่วนยักษ์วัดแจ้งเนี่ยก็ถูกตำนานว่าถูกเอาโซ่ล่ามเท้าไว้ไม่ให้ไปไหนส่งยักษ์วัดโพจากยักษ์ตัวใหญ่ก็ถูกหดให้เหลือตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็เฝ้าอุโบสถไว้ในยักษ์วัดโพนั่นเองตำนานเล่ามามากมายเลยนะ
เย
เย้ จบเรียบร้อยแล้วค่ะ กับตำนานยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัด
วัด โพ
ค่ะ เป็นตำนานเล่าขานกันมาเนาะ
ถ้าใครถูกใจหรืออะไรผิดตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันข้างล่างนะครับ
ได้ค่ะ คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลย แล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไป
กด
เออ
กด
subscribe
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย